สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วเนาะกินข้าวเย็นนำกันเด้อ กินบ่แม่นข้าวดอกกินเมี่ยงค่ะมื้อนี้กินเมี่ยงเมี่ยงกุ้ง กล้องก็บ่ค่อยโฟกัสเนาะ จะมีกุ้ง เนี่ยเห็นบ่คะกุ้ง ขนมจีนแล้วก็ผักเนาะ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มซีฟู้ดแดงๆอยากกินส่วงๆมื้อนี้ บ่ค่อยจะอยู่ดี <laughs> เวียนหัว ก็เลยอยาก มากินเผ็ดๆลองเบิ่งเนาะบางเทื่อมันเศร้า มาค่ะ เริ่มได้เลย ผักก็บ่มีหยังหลายมีแต่ผักไอ้ สลัด สะระแหน่บ้านเฮาก็บ่มีเนาะ แล้วก็ผักไอ้ ผักหอมหยังก็ เขาเอิ้นหอมหยังวะ ผักหอมผักหอม
ใบเลื่อย
บ่แม่นผักหอมหยังเนาะ จักผักหอมหยังดอกนั่นล่ะผักหอมซี่นั่นแหละ
ผักชี
เนาะค่ะ กล้องบ่ค่อยโฟกัสเนาะ เป็นตาแซ่บบ่ <laughs> มาเด้อมาเด้อ โอ้ยลืมเอาหางมันออก <laughs> คำใหญ่ๆเลยเนาะ อืม โอ้ จวดจวด ความเผ็ดเด้อค่ะจวด แซ่บ กินให้มันส่วงมึงดูมื้อนี้ อาหารแลงเนาะ กินเบาๆ เดี๋ยวสิกินเพื่อเด้อพี่น้องเอ้ย น้ำจิ้มใส่หลายๆ เผ็ดๆจวดๆ อืม ห่อเมี่ยงขนมจีน ใส่กุ้ง ใบนี้ใบบักใหญ่ <laughs> ใส่ปากลมบ่เนาะบัดนี้เนาะ สิโฟกัสให้อยู่บ่เนี่ย คำที่สามเนาะค่ะ จวดขนาด สุดยอด ของความเผ็ด อืม แซ่บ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  ไปเฮ็ดกินลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อแซ่บอีหลี ถึงสิบ่มีผักหลายก็ คักคือกัน มีแต่กะหล่ำ มื้อนี้ผัดเป็นลายต่าง เป็นสีวินวินหัว สงสัย เลือดบ่ค่อย ไปหล่อเลี้ยงสมองบ่ เป็นโรคไปไพ่เป็นไข้เนาะค่ะเนาะเฒ่าแล้วก็ได้ คนไทยสิเป็นโรคเลือดเลือดจาง เกือบทุกๆคนเนาะจะกินเผ็ดกินเค็มหลาย แต่มันก็แซ่บเนาะบ้านเฮาเผ็ดเค็มบ่คืออาหารบ้านเขาเจ้าจืดปานหยัง กินก็บ่แล้วค่ะ บ่คือเผ็ดๆแบบนี้เนาะแซ่บเอากุ้งใส่สองตัวเบิ่งดูคำใหญ่ๆเบิ่งดูอืมคำใหญ่กินยากแต่หันแซ่บโอ้คือจวดแท้เลยลูกสาวตำน้ำจิ้มเนี่ยจวดขนาดถึกใจแม่ขนาด <laughs> อืมคำสุดท้ายเนาะค่ะเนาะเบิ่งดูคำสุดท้ายเนี่ย กุ้งนี่สามตัวเบิ่งดูยัดใส่คักๆเบิ่งดูคำสุดท้ายนี่โอ้จวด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 อืม เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะอย่างไรก็ ฝากคลิปแน่เด้อค่ะเด้อกดไลค์กดแชร์ให้แน่ พอได้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนละบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ